ในที่สุดความอดทนอดกลั้น รอคอยก็ออกผล กับตัวเกมให้เล่นฟรีๆของสมาชิก PlayStation Plus ระดับกลางขึ้นไป นั่นก็คือระดับ Extra และ Deluxe ที่จะมีตัวเกมระดับ Triple A มาให้เล่นอีกแล้วในสัปดาห์หน้า มันก็คือวันที่ สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไป กับตัวเกม Ratchet and Clank Rift Apart ที่ตัวเกมนี้มันก็วางจำหน่ายมาได้มากกว่า สอง ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ตัวเครื่อง PlayStation ห้า ได้ออกวางจำหน่ายใหม่ๆ และมันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมอยากจะเล่นมากที่สุด แต่ใจมันไม่รู้ยังไงนะครับ มันบอกว่าคอยได้กับตัวเกมนี้ กับการที่จะออกมาให้กดรับตัวเกมฟรีๆ ในตัวระบบสมาชิก PlayStation Plus แบบปกติ ที่แจกตัวเกมในแบบรายเดือน จนทาง PlayStation ก็ได้เปลี่ยนรูปแบบสมาชิกเป็นแบบใหม่ ที่มีด้วยกัน สาม ระดับ ให้เพื่อนๆได้เลือกใช้บริการกันในวันนี้ นั่นก็เพราะการโจมตีทางการค้าของทางคู่แข่ง ที่มันให้ความแตกต่าง และเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดกับ Xbox Game Pass ของทาง Microsoft แต่ผมก็คิดเอาไว้นะครับ ว่าเจ้าตัวเกม Ratchet and Clank Rift Apart มันก็คงจะโดนโยกมาใส่ในตัวรูปแบบของเกมเช่า แบบกำหนดตัวเวลาแทน และก็เป็นแบบดังที่คิดไว้จริงๆ กับตัวเกมนี้ และเจ้าตัวเหตุการณ์แจกเกมฟรีให้เล่นกันของเกม Ratchet and Clank นี้ ก็ทำให้ตัวผมเองฉุดคิดออกมาได้เลยนะครับ ว่าการเล่นเกมที่ประหยัดที่สุดทางด้าน Sony เขาก็ออกแบบมาให้แล้ว แต่มันก็อยู่ที่ตัวกิเลสของเหล่าเกมเมอร์นั่นเองนะครับ ว่าจะหักห้ามใจในการรอคอยได้หรือไม่ ก็อย่างเช่นตัวเกม Jedi Survivor นะครับ ที่ตัวผมเองนั้นก็อยากจะเล่นมากที่สุดแบบ Day One แต่ก็หาซื้อแบบตัวแผ่นไม่ได้ ก็ต้องรอคอยมาได้ประมาณ สามถึงสี่ วัน พอเมื่อกลับมาเจอตัวแผ่น Jedi Survivor ความอยากที่จะได้เล่นตัวเกมนี้ มันก็หายไปแล้ว กลายเป็นคำว่ารอได้ จะรอให้มาเล่นแบบฟรีใน PlayStation Plus อีก สอง ปีเหรอ หรือถ้าหากมีโอกาสซื้อแผ่นมือสอง หรือทางระบบ Steam ที่ลดราคาก็ยังคงคอยได้ไม่มีปัญหาเหมือนกัน และเมื่อหันมามองทาง PlayStation Plus ในแบบระดับ Extra หรือ Deluxe ที่มีตัวค่าบริการรายปี เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็ตกเดือนละประมาณ สองร้อย บาท ที่เหล่าเกมเมอร์จะมีตัวเกมที่มีให้เล่นทั้งแบบแจกฟรีให้กดรับกัน และตัวเกมแบบเช่าที่กำหนดเวลา ที่บางครั้งก็จะมีตัวเกมเก่าบ้าง ใหม่บ้าง หรือจะเป็นแบบ Day One มันก็มีการสลับปรับเปลี่ยนเกือบจะทุกเดือน และมันก็มีความคุ้มค่ามากเพียงพอแล้ว ในการที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายของการซื้อตัวซอฟต์แวร์ตัวเกมใหม่ๆ มาเล่นในแบบ Day One ก็ได้เช่นกัน คราวนี้เรามาดูรายชื่อเกมให้เล่นฟรีๆกับระบบ PlayStation Plus ในตัวระดับ Extra และ Deluxe ของช่วงเดือนพฤษภาคม ที่จะแจกให้เล่นกันแบบฟรีๆสักหน่อยนะครับ ที่มองมองไป นับวันมันก็ยิ่งไม่ธรรมดาเช่นกัน ที่นอกเหนือจะมีตัวเกม Ratchet and Clank Rift Apart มาให้เล่นแล้ว มันก็ยังมีตัวเกมแบบ Day One กับวันแรกที่เปิดตัว อย่างตัวเกม Puzzle ที่ชื่อว่า Humanity เข้ามากับเขาด้วยนะครับหรือจะเป็นตัวเกมเก่าๆ ที่ผมก็คาดว่าคงยังมีเกมเมอร์อีกหลายๆคน ยังไม่เคยได้สัมผัสความสนุก อย่างตัวเกมตระกูลซีรีส์ Tomb Raider ก็เรียกว่ามากันเกือบทั้งคอลเลกชัน หรือจะเป็นเกมแนวเล่นแบบสบายๆง่ายๆ อย่างซากุนะ มันก็ไม่ธรรมดา หรือเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเกมแบบเก่าๆ อย่างยุคของ Play สอง เกมสายลับสุดโด่งดัง Syphon Filter ภาค Rogue Shadow มันก็มีเพิ่มมาให้เล่นกันด้วย ดังนั้นตัวเกมแบบเช่าเล่นของเดือนพฤษภาคมของทางระบบ PlayStation มันก็น่าจะมีตัวเกมเข้ามาให้เล่นได้หลากหลาย และก็น่าจะครบทุกความต้องการของเหล่าเกมเมอร์ ทุกกลุ่มก้อนอย่างแน่นอน และถ้าเพื่อนๆบอกว่าเดือนนี้ยังไม่มีเกมไหนที่ชอบเลย ทางผมเองก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีแล้วนะครับ ขนาด aconztv ที่เพิ่งสมัครตัวแพ็กเกจต่ำสุดอย่าง Essential ไปนะครับ มันก็น่าจะต้องถึงเวลาที่จะต้องอัปเกรดตัวระบบ Extra หรือ Deluxe จนได้ โอ้โห sony นี้มันมี วิธี เรียกเงินออกจากกระเป๋าจาก
If we don't go fetch the others, they'll never find this place.
เกมเมอร์ได้ทุกเวลาจริงๆ เมื่อเขาอยากจะทำ แล้วพบกันใหม่ในคลิป หน้าสวัสดีครับ
This is no time for a royal nap.
All right, fine. Goddess, should we plant something in this field?
I have some rice husks right here.
We plant rice.